โอ้ยเราไม่เปิดเหมือนต้องไอวะเนี่ย โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีกับพ่อพี่น้องชาวไทยทุกท่านกันนะผมรายการ The In Gamer ผมเดทผมวันนี้เกม Honkai Impact นะผมซึ่งก็อัปเดต patch ใหม่ 4.3 ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดเนาะ 4.3 นะผมเป็น patch ของ Delta นะผมชุดสูทใหม่ของ โรซาเลียนะผมร่างปลดคอที่นำคอของลิเลียมารวมกันนะผมนะที่จะจำที่หาข้อมูลมาได้ ไม่แน่ใจว่าถูกต้องหรือเปล่า ขออภัยด้วยกันทีนี้คือเวลาผมไม่ค่อยมากเท่าไหร่ แต่ก็เดี๋ยวจะแบบรวบรัดตัดตอนให้ในการก่อนอื่นเราปลดล็อกตัวละครก่อนผมเดลต้านะผมปลดล็อกโดยใช้คอ ซึ่งก็คอเนี่ยมันจะมีได้จากทั้งที่แจกฟรี 50 ชิ้นนะครับผมแล้วก็จากการขอพร ซึ่งจากการขอพรเนี่ยก็จะไปที่ตรงไหนวะ กิจกรรมหรือเปล่า รับก่อนนะครับผม ฮะเสบียง ร้านค้า อันนี้เดี๋ยวนะ พอภาพอยู่ไหนวะ ฮะอันนี้สมุดกิจกรรมผมตามหาขอพรก่อน ขอพรเพื่อล็อกอิน อันนี้ทำลายขีดจำกัดปลดคอใหม่ไม่ใช่ดิ อัปเกรดอาวุธเป็น 6 ดาวก็จะเป็นในส่วนของปืนของ Herrscher of Reason กับ โรซาเลียนะครับผมนะ ฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นล็อกอิน เอ้าอยู่ไหนฟะ ราคาหัว ใช้จ่ายสะสมฉลองผลงานนะผมให้ใช้จ่ายเพชรนะผมทั้งหมด30,000 เพชรนะผมซึ่งผมว่าผมใช้ถึงแน่นอนน่าจะถึงนะน่าจะถึงนะผมมีเวลา34วันก็1แพทพอดีครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเหรียญโฮมุนะครับผมซึ่งก็ ได้จากไหนเอ่ยเป็นเหรียญสะท้อนช่วงเวลาอันแสนสุขล้ำค่าในการฉลองแลกได้เป็นรางวัลมากมายซึ่งก็เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีว่ากิจกรรมมาได้จากไหน ก็ที่เห็นตอนนี้ก็มีจากอันนี้ใช้จากใช้เติมเงินไม่ใช่ดิใช้ เพชรตามจำนวนจำกัดตามที่มันกำหนดอะไรวะเนี่ย การขอพรการขอพร การขอพรการขอพรนี่ผมไล่หาการขอพรอยู่นะเนี่ย การต่อสู้กิจกรรมป้ายเนื้อเรื่อง การขอพรเหรอ ขึ้นข้าง <coughs> โอเคผมเจอแล้วมันอยู่ตรงซองจดหมายฉลองครบรอบ3ปีอันนี้โหแม่งจะทิ่มตาอยู่แล้วครับอยู่ตรงนี้เองก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าในแต่ละวันเราจะเลือกรับอะไรนะผมซึ่งก็จะมีของมาให้เลือก3อย่างในวันแรกนั้นจะมีในส่วนของ ชิ้นส่วนหยกสีม่วงที่เอาไว้แลกชิ้นส่วนตัวละคร600 ชิ้นแล้วก็มีตัวละครของโรซาเลียที่ชุดสูทระดับ S นะครับผมซึ่งมันแจกตัวละครเลยนะแล้วก็มีส่วนของคอตัวนี้เป็นคอของ ร่างเดลต้านะครับผมซึ่งถ้าเกิดเลือกคอก็ได้160 ชิ้นในวันแรกนะครับผมก็ตามนี้นะผมก็จะมีกุญแจที่จะได้จากกิจกรรมแล้วคือทางเกมมันแจกให้เราสามารถมาแลกของที่ตรงนี้ได้นะครับผมซึ่งก็เริ่มต้นมาให้3ดอกมานะครับผมแล้วก็ที่เหลือเราต้องไปหาเล่นตามกิจกรรมเอานะครับผมซึ่งก็ตามนี้เลยน่าจะแลกได้ครบแหละก็ในกล่องแรกนะครับผมนะถ้าแลกในกล่องแรกเนี่ยมันจะเลือกได้ว่าจะเอาอะไรระหว่างบัตรเสบียงสำหรับอุปกรณ์นะครับผม5ชิ้นบัตรเสบียงตัวละครเสริมหรือว่าจะเป็นบัตรหอพักซึ่งผมแลกบัตรหอพักไปแล้วเซตหนึ่งแล้วก็บัตร ELF นะครับผมเป็นบัตรของพูดแล้วก็สุดท้ายคือเพชร 1,200 เม็ดนะครับผมซึ่งก็เดี๋ยวผมจะเอาไว้รอดูอีกทีว่าผมขาดเหลืออะไรผมก็จะแลกตรงนั้นนะผม
働きが
มาทีนี้
この世界に後悔をもたらす。
อย่างที่ผมบอกไปว่าผมค่อนข้างจะมีเวลาไม่มากเพราะฉะนั้นผมจะรวบรัดไปที่การสุ่มเลยแล้วกันผมจะซื้อแพ็กตัวนี้นะผมซึ่งก็จะเลือกในส่วนของบัตรเสบียงเพราะว่าตัวละครผมก็มีแล้วในส่วนของ เมย์นะครับผม มาเดี๋ยวสักนิดนึงกันแล้วกันนะครับผมมาเดลต้านะผมเอาให้ได้ชุดเลยแล้วกันปลดคอต่อนะครับผมปลดต่อนะครับผมเลเวล60แล้วก็สุดท้ายนะครับผม ได้ชุดแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะปลดแค่3ครั้งนะครับผมคอระดับ3ก็จะได้ชุดสูทไปเลยนะครับผมนะก่อนอื่นก็ใส่กันก่อนเลยเดลต้า
占い師は気に
อ่ะ
みんなとの思い出。また新しい任務？
เอ้ยเสียงหล่อบอกเลยร่างนี้อย่างเซอร์นะครับผม ฮะเดี๋ยวผมซื้อนี้ก่อนอีก2ก้อนนะครับผมนะ อ๋องั้นจัดมาเลย หน่วย12,000เหรอ ผมมีอยู่115,000อันนี้12,000โอ้ยจิ๊บจิ๊บราคาสบายกระเป๋าผมมีตั้ง100,000อ่ะมา ปลดคอกันเลยทีเดียวผมระดับ4แล้วระดับ5ขาดคอนะผมคอใช้เท่าหมดเท่าไหร่วะ60ใช่ไหมผมมี22ขาด30ถูกเปล่าวะ38เนาะ ล้านเห็นกว่าบาท38ชิ้นนะครับผม 24,000เหรอ เอาซื้อไปให้หมดเลยกันนะครับผม มาปลดคอสุดท้ายนะผมระดับ5อ่ะปลดไปเอ๊ะ ระดับ SS โอ้ยบ้าเอ้ยต้องปลดคอระดับ SS ก่อน ไม่เป็นไรถือว่าซื้อเก็บไว้อ่ะต่อมาเราไปอย่างรวดเร็วมากันที่ตัวสุ่มอ่ะคือตัวละครผมมีแล้วสำหรับเมไรเดนเมนะครับผม เฮเชอร์นะครับผมแล้วก็ที่เหลืออุปกรณ์เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาหาสุ่มเอาถ้าเกิดผมยังไม่ได้แต่ที่ผมต้องการจริงๆก็คือนี่ครับผมในส่วนของชุดท่านเซียน <laughs> แบบ โอ้อยากได้โคตรๆเลย แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะหมดเท่าไหร่อ่ะ ดูกิจกรรมก่อนได้ไหม มันมีบอกปะ สำหรับกิจกรรมรอบนี้ก็จะเป็น 0 16 24อ๋อ เป็นตั๋วการ์ดใช่ไหม ใช้เสบียง 10 ครั้งจะต้องใช้กระดาษจดหมายนก ซึ่ง กระดาษจดหมายนี่มันเท่าไหร่วะ ก็จะมีของลำดับตามนี้นะครับผม ซึ่งก็เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง 1อ๋อ ครั้งแรกฟรีเหรอ 0 ครั้ง ครั้งต่อมาใช้ 16 กระดาษนก เอ๊ะ เอ๊ะ กดซื้อไปแล้วเหรอ เฮ้ย เท่าไหร่วะ 240 คริสตัล เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาคิดคำนวณกันก่อน มันต้องใช้ ครั้งนี้ใช้ 24 ใช่ไหม เพราะฉะนั้น โอ้โห เย็ดแม่ ครั้งสุดท้าย 2,400 เพชรเลยเหรอ 240 440 500 600 700 800 900 9 10,000 เพชรเหรอ ใช่เหรอ <coughs> ใช่เหรอ 2 4 6 8 10 8 8,000 เพชร ประมาณ 8,000 กว่าเพชรครับผม ว้าว 7,000 ถึง 8,000 เพชร <laughs> โอเค ก็ถือว่าเพชรหมดหน้าตักผมเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าบัตรเสบียงผมจะโดนกี่ดอก อ่ะ จัดไปครับผม สำหรับการันตีอุปกรณ์สติ๊กมาแล้วก็อาวุธผม ซึ่งผมต้องการจะเอาอาวุธไปสร้างอุปกรณ์ใหม่ ผมก็ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วว่ามันจะออกตั้งแต่ดอกแรก แต่มันออกให้ว่ะ เอ๊ะ คริสต์มาสนะผม ล็อกเลยแล้วกัน ล็อกเลย ล็อกเลย ผมได้1อันละ ต่อมา2 ชึบ ถ้าหมดในสติ๊กมาเพียงแค่ ถ้าได้สติ๊กมา3อันภายในตั๋ว3ใบเนี่ย 30ใบเนี่ย สุดยอดนะผม ผมไม่รอ <laughs> บีโธเฟนมาไงวะ <coughs> บีโธเฟน โอ้ย บางคนอาจจะบอกว่าทำไมพี่ไม่ปล่อยให้ลุ้นบ้าง ฮะ การันตีถึง20ครั้งเหรอ ใช่เหรอ โอ้โห หมด สติกมาซ้ำครับผม ซ้ำ <laughs> อีก10ครั้งนะครับผม การันตี1ในนั้นนะครับผม จัดไป มันออกอยู่แล้วแหละแต่จะออกกี่อันอ่ะอ๋ออันเดียวอ่ะ เจ็บ เจ็บ เจ็บปวด <coughs> ผมสุ่มได้อีกเท่าไหร่เอ่ย มันใช้5,600เพชรใช่ไหม โอ้ผมต้องใช้25มีพอไหมเนี่ย ขอ บุกอน ไม่ดิ ผมว่ากุญแจผมต้องแลกบัตรเสบียงแล้วล่ะเสบียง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  ไม่ดิกุญแจอยู่ไหนฟะ ผมมีอยู่ 4,600 เพราะฉะนั้นมันสุ่มได้อยู่แล้วแหละการันตีสติ๊กมาอันสุดท้ายครับผม ซึ่งก็ <coughs> ต้องแลกเป็นบัตรเสบียง5อัน ชึบแล้วก็เพชร ไอ้เพชรเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวดูก่อนขอดูก่อนว่าพอเปล่า บัตรเสบียงมาลุยครับผม ต้องสุ่มทีละครั้งเหรอเนี่ย โอ้เพชรไม่เหลือถึงขั้นเซียนแน่นอนต้องเติมอีกแล้ว1 2เฮ้ยหลุดเลทให้หน่อยหลุดเลทให้หน่อยอาวุธไม่มาเลยนะ3อ่ะ3ครั้งแล้วนะ4ครั้งอันนี้ได้อยู่อ่ะครั้งที่5ครับผม ชึบ ซ้ำเหรอ โอ้ซ้ำ แย่จัง อันนี้ผมขอไปเร็วๆเลยแล้วกันนะผมว่าน่าจะต้องแลก 1,200 เพชรจริงๆแหละ ฮึบ ซ้ำ <laughs> เดี๋ยวนะมันแลกเปลี่ยนได้ใช่ไหมมันขออธิษฐานได้ป่ะ อธิษฐานได้เปล่า มันต้องมีปกติมันจะต้องมีตู้สุ่มแยกที่มันสามารถอธิษฐานได้ใช่ป่ะ ซึ่งมันก็สามารถจะเอาสติ๊กมาที่ซ้ำมาอธิษฐานได้ <laughs> อันนี้เสบียงแบบเลือกได้ใช่ไหม อันนี้เป็นการันตีอุปกรณ์60นะครับผมแล้วก็เขาบอกว่าเสบียง อ๋อเลือกวาคิเรียอัพแบบ ไม่ มาครับผมก็อีก10ครั้งก็จะได้เป็นสติ๊กมานะครับผมครบเซตเพราะฉะนั้นก็ กุญแจดอกสุดท้าย ท่านเซียนไม่ได้โอ้ my god เดี๋ยวต้องไปรอเก็บกุญแจแรกใหม่อีกโอเคนะครับผมนะครั้งสุดท้ายสำหรับตู้กล่องนี้ถ้าถามว่าทำไมถึงไม่แลกเป็นตั๋วมันก็ คืออยากสุ่ม10ครั้งมาเลยไม่อยากสุ่มทีละครั้งอะครับประมาณนั้นแหละ <coughs> ถึงมันจะเปลืองไปนิดนึงก็ตาม มา การันตีออกให้หน่อย อาวุธไม่ออกเลยนะจริงๆ อาวุธไม่ออกเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบแล้วครับผม จบข่าวในราชสำนักครับผม โอ้ย ล็อกจ้ะ <coughs> ได้ซ้ำอ่ะ โอ้ย เจ็บ ปวดรวดร้าว จิตใจ ตัวละครไม่ได้เลย ไม่ดีต้องบอกว่า <laughs> อยากได้อาวุธ คือไม่ใช่ว่าอาวุธว่าอยากได้ขนาดนั้น แต่คือประเด็นคือผมอ่ะต้องรออีก10กว่าชั่วโมงอ่ะ ไหนวะ อุปกรณ์ถูกแล้วเนาะ แล้วก็มาที่อาวุธ คืออาวุธผมเนี่ยเพิ่งปลดล็อกไปได้เนี่ยเหลืออีก9ชั่วโมงครับผม ซึ่งถ้านับอีก9ชั่วโมงก็คือตอนนี้มัน11ใช่ไหม นับไป6ตัดไป1ก็จะตกอยู่ประมาณ2ทุ่มอ่ะ ก็คือช่วง2ทุ่มกว่าๆที่ผม หลังจากที่ปลดล็อกมันออกไปนะผม ก็คือตอนช่วงที่มันเปิดเซิร์ฟแหละ ผมก็ จะเอาไอ้ตัวเนี้ยไปสร้างอุปกรณ์ใหม่นะครับผม ซึ่งก็คือตัวอาวุธที่เพิ่งเพิ่มมาครับสำหรับดาบของ โรซาเลียนะครับผม อาวุธนะครับ มาที่ตรงนี้ แล้วก็อุปกรณ์ EX นะครับผมก็จะเห็น ซึ่งก็ที่ผมทำไว้แล้วตอนนี้ก็จะมีปืนของก็อตเชียนาดาบของแย้น้ำแข็ง แล้วก็ดาบของแย้โจนินนะครับผม ซึ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือดาบของเดลต้านะครับผม เป็นดาบโรซาเลีย อัพอุปกรณ์ EX 6 ดาวนะครับผม ซึ่งก็จะใช้เป็นในดาบของตัวนี้นะครับผมเนี่ยตัวนี้เลย ก็คือที่ผมมีอยู่แล้ว แต่ว่าผมต้องปลดล็อก ผมไม่อยากใช้ดาบโรซาเลียไง เนี่ย ไม่อยากใช้ดาบโรซาเลีย เพราะว่าเก็บไว้ผมเก็บไปที่ระลึก <laughs> ที่ระทึก นะ ส่วนก็ของอันใหม่ที่เพิ่งมาอีกอันนึงก็เช่นกัน เดี๋ยวมันดูอันนี้ได้ปะ หน้าตาประมาณนี้นะครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าโอเคเท่อยู่ ซึ่งมันไม่ได้ทำของน้องลิเลียมาด้วยนะผม เพราะว่าลิเลียเนี่ย <laughs> ลิเลียนะครับผมมันก็คงจะต้องไปทำเป็น EX อีกทีหนึ่งสำหรับตัวของดาบลิเลียโดยเฉพาะ ซึ่งก็คือหน้าตามันน่าจะประมาณแบบตอนที่มันเดลต้าใช้เลยครับผม เพราะว่าถ้าเกิดใครเห็นภาพปกเดลต้าเนี่ย มันจะถือดาบ2อัน ก็คือดาบสีชมพูเป็นของตัวของโรซาเลียอยู่แล้ว กับสีฟ้าที่เป็นของลิเลีย ซึ่งจะโผล่มาเฉพาะเวลาที่เราเก็บเกรดเต็มนะผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะพากันไปเล่นสักนิดนึงแล้วกันนะ แล้วก็สุดท้ายอุปกรณ์ที่เพิ่มมาอีกอันนึงก็คือในส่วนของK of Reason นะครับผม เป็นอุปกรณ์ที่ มันดูไม่ได้อ่ะ อยากดูอ่ะ ดูรายละเอียด อ่ะ กดดูได้นี่หว่า <coughs> เท่นะผมยอมรับว่าเท่นะผมก็ถือว่าโอเคเป็นของโบรเนียครับผมเป็นร่างแฮชเชอร์ครับผมออฟเรซอนนะครับผมก็เพราะฉะนั้นก็ใครที่มีตัวของปืนนี้ก็สามารถเอามาอัปเกรดกันได้ ซึ่งก็ต้องเป็นระดับ 5 ดาว อัพให้เต็ม 5 ดาวนะครับผมใช้คอ ทั้งหมด 3 เม็ดนะครับผมอัพแล้วก็อัพให้ตันเป็น 5 ดาว หลังจากนั้นก็ถึงจะสามารถเอามาใส่เป็นในส่วน ข้างของสร้างอาวุธได้ <laughs> ทีนี้มาเปลี่ยนสติ๊กมากันหน่อยแล้วกันนะผมนะ สลับสิ มานะครับผม อัน บน อันกลาง โหอันกลางได้มา2อัน อันล่าง ได้มา2อันอย่างละ2เลยนะ มาอัพสักนิดนึง เดี๋ยวหลังจากคลิปหน้าเดี๋ยวผมก็คงจะอัพตันหมดนะครับผมนะเดี๋ยวค่อยไปอัพเอาตอนหลังไมค์แล้วกันเนาะ ส่วนเดลต้าเดี๋ยวผมจะไปทดลองให้แบบในส่วนของตัวที่มันมีเปิดให้ทดลองอยู่แล้วแล้วกันนะครับผมนะ โอเคขออันนี้นะครับผมอุปกรณ์ก็ใช้นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมประมาณนี้สำหรับเดลต้านะครับผมซึ่งก็ผมต้องเก็บชิ้นส่วนอีกประมาณ70กว่าชิ้นนะครับผมสำหรับชิ้นส่วนตัวละครนะเพื่อปลดล็อกเป็น SS นะครับผมก็ว่ะทำไมกูไม่แลกชิ้นส่วนไม่แลกตัวละครวะมันจะได้ชิ้นส่วน โอ้ยตายนะผมไม่ได้คิดตรงนั้นเลย แต่ก็ถือว่าโอเค นะครับผม โอเคเอ้ยกลับหัว ก็หน้าตาประมาณนี้กันสำหรับน้องเดลต้านะผมซึ่งก็จะมี2โหมดด้วยกันนะผมก็คือปกติแล้วเดิมทีตัวน้องจะไม่ได้มัดผมนะผมมันจะปล่อยผมแล้วก็เป็นเซอร์ไปเลยแล้วทีนี้คือเวลาที่เข้าโหมด คิริโตะนะผมโหมดดาบคู่ <laughs> โหมดคิริโตะนะครับผมมันก็จะกลายเป็น ดาบคู่นะครับผมไหนเอ่ย เตรียมพร้อมนะครับผมนะสำหรับตัวละครก็ เอ้ยไม่เอายังขอของน้องก่อน อันนี้นะครับผม มาดูการสำหรับตัวละครนี้มันจะมีเกรดอยู่2ประเภทก็คือเกรดในการตีปกตินะผมกับเกรดในส่วนของการหลบหลีกซึ่งก็เราใช้การหลบหลีกเนี่ยก็จะได้เกรดสีฟ้าเป็นของตัวโลลิเลียส่วนเกรดสีชมพูเป็นในส่วนของการตีปกตินะครับผมตีทุกประเภทเลยก็จะได้เป็นเกรดชมพูมาเมื่อเก็บเกรด ครบเนี่ยกดค้างก็จะเปลี่ยนเป็นการตีแบบ
全員
ดาบ
同時にかかってきなさい。
Starburst Stream นะครับผม
シールド。
ซึ่ง Ultimate Skill ก็จะกลายเป็น Starburst Stream อย่างนี้แหละครับผม
シールド。
Starburst Stream ฮะเร็วกว่านี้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 
シールド。
เร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ ไม่มาเป็นคิริโตะไปแล้วครับผม ตามนี้นะครับผมเรียบร้อย แตกพ่ายครับผม
そろそろ本気出す。
Starburst Stream นะครับผมก็ <coughs> คงประมาณนี้ครับผม
私を探してる？
นี่ครับผมถ้าสังเกตได้สีฟ้านะครับผมเป็นดาบของลิเลียตอนปลดคอแล้วซึ่งก็ไม่ใช่ดิขออภัยเป็นตอนที่อัพเป็น
焦ることはない。すぐに再開できるよ。
EX 6 ดาวแล้วนะผมซึ่งก็ผมไม่รู้ว่าเกมมันจะเอามาหรือเปล่านะครับผมนะแต่ผมว่าน่าจะเอามาน่าแหละเพราะว่าดาบน้องลิเลียก็คงต้องปลดเป็น6 ดาวเหมือนกันเป็น EX เนาะส่วนตัวของโรซาเลียก็ปลดแล้วเรียบร้อยนะผมเป็นของเดลต้านะครับผมซึ่งก็กลายเป็นว่าเดลต้าเนี่ยเอาดาบของทั้งน้องลิเลียแล้วก็ มาใช้ด้วยกับของตัวเองด้วยก็เป็นดาบคู่นะผมก็ Starburst Stream อย่างที่เห็นนะผมนะ <laughs> เร็วกว่านี้ <laughs> ต้องเร็วกว่านี้นะครับผม <coughs> เดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบนึงกันพอดีมันอาจจะเร็วไปสำหรับเมื่อกี้นะผมนะอีกสักรอบนึงแล้วกันนะผมขออีกรอบแล้วกัน ก็คือมันจะมีเกรดฟ้ากับเกรดชมพูใช่ไหมเดี๋ยวคือเมื่อกี้มันเป็นโหมดสอนเนี่ยก็เลยแบบไม่ได้ทันให้ดู
開始。
คงไม่ต้องแล้วมั้งรอบนี้เนาะ
全員同時にかかってください。
สำหรับการตีครับผมก็ปึ๊บเห็นแล้วผมจะอ๋อการตีเป็นเกรดฟ้าขออภัยด้วยจริงๆนะผมการตีเป็นเกรดฟ้าส่วนเกรดชมพูน่าจะเป็นการหลบนะผมส่วน
そろそろ本気出す。
Ultimate Skill ก็ทำให้สามารถใช้ Starburst Stream ได้เลยโดยไม่ต้องเก็บเกรดนะผม
あんたが
เนี่ยถ้าเราหลบปุ๊บเนี่ยหลอดชมพูเนี่ยผมมันจะเด้งนะผมฟึบฟึบ ฟึบฟึบฟึบเต็มแล้วนะผม
装備はいつも使ってるやつがいい。
ทีนี้การตีปกติตีวืดตีลมตีอะไรก็ได้นะผมแล้วก็มันจะกลาย จะเต็มให้ไม่ใช่สิแล้วก็กดค้างนะผมกดการตีปกติค้างนะครับผมปึ๊บ Starburst Stream มาแล้วจ้า และหลังจากนั้นมันยังเร็วได้อีก Starburst Stream เร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้มันต้องเร็วกว่านี้ นี่อย่างเท่ครับผมคือโอ้โห สวยจัดน้อง ซึ่งมันก็จะมีตอนที่เข้าโหมด
任務完了。
หยุดเวลาด้วยที่จะเปลี่ยนลักษณะทรงผมกับสีไปนะครับผม
今から私たちの問題を解決しよう。
อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะผมเอาให้ครบเลย <coughs> ต้องหลบให้มันตีอ่ะต้องหลบให้มันตี สุดท้ายนะครับผมนะเพราะว่าเดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอาไปลงถ้าไม่ลงบทความทรงจำก็จะไปลง Abyss เอ้ยมันก็อันเดียวกันเปล่าวะ ไปลงความทรงจำกับลง
作戦開始。
Abyss นะครับผม
全員
นี่ครับผมนะเข้าโหมด
そろそろ本気出すよ。シールド。
อ๋อพอเปิด Ultimate ก็จะเข้าโหมดให้เลยในทันทีชั่วขณะนะครับผม
もっと強い敵はいないの？
เห็นไหมผมมันเป็นสีชมพูออกฟ้าๆแบบเนี้ยตอนที่แบบว่าเข้าโหมดอย่างเงี้ย มันจะเปลี่ยนลักษณะทรงผมหน้าเห็นไหม
シールド。ひねり
นี่ครับผมเนี่ยสังเกตได้เลยเนี่ยผมด้านหลังเนี่ย
目標出現。
ผมตัวน้องเปลี่ยนไปเห็นไหมเป็นฟ้าๆออกลงนิดนึง
最終作戦開始。シールド。
เนี่ยผมเป็นฟ้าๆชมพูชมพูนะครับผมนะก็สวยงาม <coughs> นะอีกสักรอบนึงแล้วกัน
シールド。
Starburst Stream เร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ เป็นตัว X เลยทันทีนะครับผม จบเพียงเท่านี้สำหรับตัวละคร Delta นะครับผมซึ่งก็ ข้อมูลเรื่องเจาะลึกเกี่ยวกับ
私を探してる。
skill ต่างๆแล้วก็ combo หรือแม้กระทั่งพวกรายละเอียด stigma กับรายละเอียด
焦ることはない。すぐに再開できるよ。
ความสามารถตัวละครตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้เจาะลึกอะไรมากนะผมเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องไปดูอีกทีนึงแล้วกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไม่ใช่สายที่แบบว่าเน้นรีวิวแบบจัดเต็มจัดจ้าอะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็เลย <laughs> อาจจะไม่ได้แบบว่ารีวิวแบบเต็มที่แต่ก็ให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะผมว่าตัวละครมันทำอะไรได้ประมาณนี้บ้างนะผมซึ่งผมใช้เพชรกับตัวนี้ไปอยู่ที่
今の全て満足。
18,000 แล้วใช่ไหมตอนนี้เดี๋ยวผมใช้อีกทีหนึ่งก่อนซึ่งก็ต้องมานั่งสุ่มหอพักนะครับผม <sighs> มาสุ่มทีละครั้งไป <coughs> ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวอะไรนะแต่ผมอยากให้ออกเป็นของป้าเทเรซ่านะไม่ใช่สิ ฮิเมโกะร่างเนี่ยอยากได้ร่างนี้นะผมซึ่งก็ อุ้ยกดผิด แต่ก็กดไม่ได้อยู่แล้วไม่ถึง 2,000 เพชร <laughs> อ่ะเอาให้เต็มที่ครับผมคลิปนี้มา ฮะ อาโตะ ตกใจหมดเลย อ่ะไปต่อไปต่อ ฟึบ ชึบชึบ อูมามิเลยไหมล่ะ อายิโนโมโตะ <laughs> ไม่ดิมันต้องอะไรวะ ปรุง ทิพย์หรือเปล่าหรือ <coughs> ไม่แน่ใจ เกลือเอาโซเดียมซอลต์คลอไรด์อะไรก็ว่ากันไป มันก็ไม่รู้จะยัดอะไรแล้วแหละมา คือผมเหลือสุ่มอีก9ครั้งครับผมมันสุ่ม9อีก3ครั้งครับผม ชิ้นส่วนเทลิ ร่างอะไรนะร่างนิโกะใช่ไหม ต้องบอกว่า มันเป็น story ตัวละครพิเศษ story ครับผม มานี่ครับผมขออนุญาต1ใบสุดท้ายแล้วผม <laughs> สุ่ม1ครั้งการันตีวาคิเรียระดับ S มีโอกาส 65% จะเป็นวาคิเรียใหม่และอีก3ครั้งจะเป็นอุปกรณ์หรืออะไรวะ มึงว่าไงนะ คุณมึงบอกว่า 63% จะมีโอกาสออกเป็นวาคิเรียตัวใหม่ นี่แปลว่ากูคือ 37% ที่จะไม่ได้วาคิเรียตัวใหม่ใช่ไหม <laughs> ผมคือ <coughs> จะได้รับอีก2ครั้ง อ๋อ มาถึงการันตีวาคิเลียใช่ไหม นี่ผมคือ 37% ที่ ไม่ได้ตัวละครใหม่เหรอ <laughs> เฮ้ย จะไก่ย่างก็ได้นะ ไก่ย่างก็ได้ ป้าโชคเลือดก็ได้ เอาน้องดันเงินก็ได้อะ เอาคาเลนก็ได้ เมย์เนี่ยเป็นตัวที่ผมไม่ได้สันทัดในการเล่น แต่ว่าถ้าได้มาก็ไม่ได้มีปัญหาแล้วผม แต่ว่า อย่างน้อยออก S ตัวใหม่ให้หน่อยก็ดีมั้งนะครับผม นี่ป้า <laughs> คือแต่ว่าอย่างน้อยนะ ถ้าเกิดว่ามันจะออกเป็นชิ้นส่วนเคียน่าร่างนี้ให้นะ คือ ถ้าดูจากตัวละครแล้วเนี่ย อย่างน้อยนะ ถ้ามันจะออกร่างนั้นให้อ่ะ ผมขอ ร่างนี้ดีกว่า ร่างน้ำแข็งของแย้นะ ผมไม่ก็ขอจัดๆเลยก็เป็นแบบเคียน่าร่างก๊อตเนี่ยนะ เทลิก็ได้นะ เทลิกูจะเอา SS เนี่ย โอ้ยเชด รู้สึกแลกบัตรเสบียงหอพักไปไม่คุ้มเลยอะ ดูงี้แลกบัตร ELF ไม่ก็บัตรอุปกรณ์ดีกว่า
混沌に満ちている。
ไม่คุ้มเลยอะ
これこそが終焉の
โอ้ตาย นะครับผม สติ๊กมานะครับผม ปลดล็อกตัวละครใหม่ ชึบ เอ้า ตัวเก่า แต่ว่าภารกิจ ตัวใหม่มีไหม ตัวใหม่ต้องไปอัพก่อนนี่หว่า ต้องอัพให้เต็มก่อนนะครับผม โอเค ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้แล้วกันนะครับผม ก็สำหรับฉลองครบรอบ 3 ปี Anniversary นะครับผม ซึ่งก็ มันก็ ถ้าเกิดเป็นของไทยแล้วนะ เป็น 3 ปี Anniversary ครับผม แต่ถ้าเกิดตามเซิร์ฟ Global เนี่ย รู้สึกเหมือนจะ ไป 4 ปีนะผม จะไป 4 ปีแล้ว เราช้ากว่าเขาปีหนึ่งนะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกัน รับของรางวัลก่อนไป อุ้ย เดี๋ยว ผมเป็นนี้ตลอดเลย ชอบกดผิด เอาไปแลกอะไรได้บ้างเนี่ย ซึ่งร้านค้าก็ อ๋อ ได้อยู่มั้ง ซึ่ง ผมต้องใช้ 15 ชิ้นได้ไหม อ่ะ ลองดูก่อน ชึบ นอน จะไปไม่ได้ไปสักทีเนี่ย <laughs> ยาวยาวยาว ไมดี้มัสเมลโล่ เอ๊ะ ดักแกอีกนะ
まだまだ強くなる。
อีก 30เหรอ อีก 30เลย ซึ่ง ต้องใช้เพชรอีก 2,000 นะครับผม อีก 2,000 ไม่ก็ ต้องใช้อีก 4,000 เลยแหละนะครับผม ไม่พอ แม็กครับผม แม็กดีไหม เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน โอเค ประมาณนี้กันก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้สำหรับตัวละครแล้วก็สุ่มสติกมาแล้วก็ตัวเดลต้านะผม ก็ขอจบไว้ที่เท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไม่ว่าคุณจะเป็นขาประจำขาจรหรืออะไรก็ตามนะผม เพราะว่าช่องผมเนี่ยเกม Honkai เนี่ยนานๆจะทำทีครับ เพราะฉะนั้นก็ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าซีหรือบายค่อยควายแต่ผมเจอกันนะครับ บ๊ายบาย